วันที่ สี่ใช่ไหมจ๊ะ สี่กันยา วันครูธรรมกาย เราจะเริ่มตอกเสาเข็ม ต้นแรก และก็เขาเสา เข็มขุมทรัพย์ สวรรค์ใช่ไหมจ๊ะ ที่จะสร้างอาคารครบรอบหนึ่งร้อยปีคุณยายอาจารย์ในจากภาพนี้ นี่นะ ก็คัดเลือกค้อนมา คือก็ไปคัดเอา ที่เป็นเครื่องยศมั่งเป็นอาวุธมั่งอะไร ที่เราเห็นกัน เมื่อวานนี้เป็น ชุดที่สามวันนี้เป็นชุดที่สี่นะจ๊ะ ชุดที่สี่ เครื่องยศสวรรค์ ชิ้นที่สี่เป็นเครื่องยศของยักษ์ระดับกลางเสือสายอยู่ภายในป่า บริเวณป่าหิมพานต์ ซึ่งยักษ์ตนนี้จะพกเครื่องยศของตนไว้ที่เอวอยู่ตลอดเวลา ว่าจะเดินทางไปที่แห่งใดก็จะนำเครื่องยศพกติดตัวไปด้วยเสมอ อืม นี่จ้ะ ยักษ์ อืมก็มีหลากหลายนะ เครื่องประดับอะไรต่างๆเครื่องแต่งตัวเขาหลากหลายเยอะแยะ ลักษณะของเครื่องยศสวรรค์ชิ้นนี้เนี่ย อย่าลืมบนสวรรค์ไม่ได้มีค้อนนะ แต่เราหาอุปกรณ์ที่จะเอามาทำค้อน จึงไปดูเครื่องยศ อาวุธอะไรต่างๆที่ ที่ไม่ซับซ้อนนะเอาง่ายๆ เอามาทำเป็นค้อน นี่นะจ๊ะต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะงงสำหรับนักเรียนใหม่ ลักษณะของเครื่องยศสวรรค์ชิ้นนี้จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับค้อน บริเวณส่วนของเครื่องยศจะมีลักษณะเป็นตุ้มปลายแหลมทำด้วยโลหะสีทอง <laughs> เสียงครูไม่ใหญ่ไม่ค่อยมีโลหะสีทองผิวมันวาว มีลายด้วยนะจ๊ะนะมีลาย เป็นเกลียวโดยรอบ ส่วนบริเวณด้ามจับจะทำจากโลหะสีเงินผิวมันวาว ปลาย ด้ามจะสอบเป็นปลายมนแหลม นี่ก็เป็นด้านบน นี่ด้านหน้า นี่ด้านข้าง ภาพรวม บางทีเรานึกไม่ออก <laughs> ก็ค่อยๆอธิบายเหมือนทุกชิ้นที่ผ่านมา เหตุที่ทำให้มาเกิดเป็นยักษ์ เพราะในสมัยที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ยักษ์ตอนนี้ได้เป็น ระดับผู้ใหญ่ อืม อาจารย์นิฐานดิจ๊ะ ช่วยคุณผู้ใหญ่หน่อยเสียงไม่ค่อยมี นายก <laughs> ทำไมว่าผู้ใหญ่บ้าน ถูกต้องเลยจ้ะ <laughs> ระดับผู้ใหญ่บ้านอยู่ในสังคมเกษตรกรรมแห่งหนึ่ง โดยปกติจะเป็นคนที่มีนิสัยขี้โมโห หงุดหงิดง่าย มีนิสัยชอบโวยวาย แต่ว่าใส่เฉพาะลูกหลานแบบไร้เหตุผล คือไปออกกับคนอื่นไม่ได้เนี่ย คือมาออกกับลูกกับหลานนี่เลย มันสบายใจ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่มีพื้นฐานจิตใจดี ชอบเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำ เห็นไหมจ๊ะว่า หงุดหงิดอย่างหนึ่งนี่นะขี้โมโหอย่างหนึ่งบุญอีกอย่างหนึ่ง เวลาจากโลกนี้แล้วบุญที่ได้ทำบวกกรรมที่ได้สร้าง จึงมาประกอบรวมกันส่งให้ได้มาเกิดเป็น ยักษ์ระดับกลางอยู่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ส่วนเหตุที่ ได้เครื่องยศชิ้นนี้ลองสันนิษฐานที่จ๊ะ ที่มีลักษณะคล้ายคล้ายค้อนเนี่ย เป็นเพราะในชาตินั้นอ้าวหัด สร้างวัด ยุติธรรม เพราะในชาตินั้นที่เป็นมนุษย์ ตนนี้ก็ได้เคยทำหน้าที่เป็นอุปถากให้กับพระภิกษุสงฆ์ โดยการรับบุญช่วยซ่อมแซมกุฏิพระที่ชำรุด จุดไหนที่เกิดความเสียหาย เออก็จะพาลูกบ้านมาคอยช่วยเหลือและแก้ไขจนเรียบร้อยสวยงาม อืมด้วยผลแห่งบุญนี้จึงทำให้ยักษ์ตัวนี้ได้เครื่องยศที่มีลักษณะดังที่กล่าวมาข้างต้น อืม <laughs> โดยปกติของเครื่องยศชิ้นนี้เนี่ย จะเปล่งรัศมีสีทองเรืองรองมาอยู่ตลอดเวลา มีรัศมีมีแสงออก เป็นสีทองนะจ๊ะ ถ้าหากนำเครื่องยศไปใช้แสดงฤทธิ์ ทีนี้ก็จะแสดงกันด้วยฤทธิ์ทั้งนั้นแหละ คืออานุภาพที่เกิดขึ้นจากผลแห่งบุญที่ตัวทำตอนเป็นมนุษย์ เช่นทำท่าทุบแผ่นดินแผ่นดินบริเวณนั้นก็จะเกิดอาการ <laughs> สั่นสะเทือนถูกต้องจ้ะ แล้วก็มีรัศมีเป็นประกายสีฟ้ากระจายออกมาโดยรอบ
อ๋อ
หรือถ้านำเครื่องยศไปแตะที่วัตถุใดวัตถุนั้นก็จะเกิด
กระเด็น แต่
รัศมีสีสัน
เออ
สว่างไสวเพิ่มมาขึ้น
อ๋อ
เช่นถ้านำเครื่องยศไปแตะที่ซุ้มประตูทางเข้าวิมาน
อ๋อ
ซุ้มประตูนั้นก็จะมีรัศมีสีสันสวยงาม
อ๋อ
นี่ของยักษ์จตุเห็นไหมจะต่างจากดุสิตบุรี
ครับ
ซุ้มประตูนั้นก็จะเกิดรัศมีสีสันสวยงามและเกิดประกายแวววาวสว่างไสวประดุจซุ้มประตูถูกประดับประดาด้วย รัตนชาติ
อ๋อ
ซึ่งเหตุที่ทำให้เครื่องยศมีอานุภาพเช่นนี้เพราะอานิสงส์แห่งบุญจากการซ่อมแซมกุฏิพระในสมัยที่ยักษ์ตัวนี้ ได้ทำเอาไว้ตอนที่เกิดมาเป็นมนุษย์
สา
นี่
โอ้
<laughs> เออ แค่โป้ง
โอ้ย
วาบเลย
เมื่อวาน
ในเมืองมนุษย์มันไม่ได้ นี่นะ